ได้งูสิงครับมื้อนี้งูสลิงครับพี่น้อง งูสลิง
ครับ
เอ็ดโคโดยท่านฤาษีน้อยครับพี่น้อง
นี่ครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ จักเพลอรอนี่
โอ้คือมานแท้นะ
มันได้มันได้ สงสัยลงเฮือนลงเฮือนลงเฮือนที่ยาม
โอ้ย่ำนี้มันเด้
ครับครับครับ
อาจจะเป็นเมนูต้มสวาครับพี่น้องต้มสวา
โอ้ยวะ
งูสิงครับพี่น้อง
สมุสิง
สัวงูสิงครับพี่น้องมื้อนี้ โดยท่านฤาษีน้อยครับ
ครับผม
แห่งซุ้มกิ่งทองนาหนองกี่พวนครับพี่น้องครับ
เราพื้นความยาวนี่ สลายฤาษีจะได้กรุงเทพมุก ความใหญ่น่ะซ้ำทางแดง
<laughs> แต่มันมีใดเนาะ
นั่นนี่ได้ครับเป็นเลยได้แต่น้อยกะเข้าได้ซ้ำนี้ก็กินซ้ำนี้แล้วครับ
ครับเมนูต้มสวางูสลิงครับพี่น้อง โอ้ยมันเต็มท้องเลยครับพี่น้อง
มันอะไรมันอะไรคุณนะ คุณกิเลสแต่พี่น้องโอ้ยคุณเลยเป็นอันนี้
พอดีมันนอนเฟื่อยอยู่ครับพี่น้องตกลงมา
โลว่ามันมาปัดครบ
ก็เลยยุบเอามาครบครับ
มาครบครับไม่ได้ตีได้ห้ามันเนาะ ไม่ได้ตีได้ห้าหนอมาครบเลยได้เอามา
หมากัดครับพี่น้องก็เลยเอามาจะทิ้งก็เสียดายครับ
แมนครับ
ก็เลยจะลองชิมดู
ครับ
ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ซิมเบิงครับซิมเบิงครับพี่น้องครับ
ครับ
ต้มสวางูสลิงครับพี่น้องมื้อนี้ต้มซ่างูสิงครับ สัวแซ่บๆ
นี่เม็ดในห้องใช่ไหม
โอ้ช่างแจ้แย่ลูกเล็กก็มาได้ครับพี่น้อง
ครับผม
เฮ็ดละว่านตั้งเทียงสวัสดีครับช่างแจ้สวัสดีคร
ถามว่าอมครับผั
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
มครับผมครับผม
โอ้ อันนี้คุณตาป้อมกำลังเอ็กโคป่าอยู่ครับพี่น้อง หัวหน้าฤาษีน้อยกับการนี้ไว้อยู่ครับหม้อฟดจนน้ำล้นหม้อแล้วครับพี่น้อง
เจ้า
ต้มงูสิงครับพี่น้อง
เครื่องเตาโบราณ
คือเต่าห้างเข้าพี่น้อง เดือดสนั่นครับพี่น้อง ได้ใจขนาดคักกว่าแก๊สครับพี่น้อง ลมก็แห้งอีคือเก้าครับมื้อนี้ก็ได้ ลมแห้งครับมื้อนี้ พัดจนแล้วครับ ยามมื้อเช้าก็หนาวครับอุณหภูมิลด แต่ว่าแดดอ้อแล้วก็อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นครับพี่น้อง เมนูหลายแนวครับมื้อนี้ เสือฮ้องไห้ก็มาได้ครับมื้อนี้ จุตับดิบก็จะอาจจะเกิดขึ้นครับมื้อนี้ คุณตาป้อมกำลังโค้ของข้าวอยู่ครับพี่น้อง เนี่ยนำปลาเข็งครับปลาอื่นก็มียากก็ได้ครับ ครับกราบทักทายสบายดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับมาสู่ช่องบ่าวดมลูกดก official นะครับเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาตั้งเถียงหัวหน้าญาติครับพี่น้องมาเอ็ดเถียงเพิ่นครับ อยู่หน้าปอแฟะครับพี่น้องพิกัดกับบ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง บ้านกุดว่าอีสานบ้านกุดว่าตะไลใหญ่ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งน้ำเดียวครับพี่น้องมื้อนี้กะทั้งตั้งเถียงทั้ง เฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับพี่น้องหลายเมนู มื้อนี้กับเมนูแปลกๆก็คือได้เมนูใหม่ๆมากก็คือ ต้มงูสลิงครับพี่น้อง
โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกน้ำลายแตกมาเด้
ผู้เกิดก่อน ไอ้แบะครับ
จุเนื้อดิบนำได้ครับพี่น้องมื้อนี้เมนูหลายอันหลายแนวครับ
ไล่ไป แก
อะไรไม่
เพิ่งเคยจบเนี่ย
ไม่ใช่คิงนี่แม่นี่เรื่องปิ้นนะ
หมู่พวกก็มาหลายครับพี่น้องหมู่พวกก็มาหลายครับมา ตั้งเถียงหัวหน้าญาติเพิ่นครับมื้อนี้ หัวหน้าญาติเพิ่นเดี๋ยวเอ็ดเถียงมีได้มองอยู่ครับพี่น้อง มานอนแต่อยู่ห้างเฟื่องกับห้างเฟื่องกับฤาษีน้อยมาม้างเอาแล้วครับพี่น้อง พี่น้องจำจุนำมื้อนี้สวางูสิงนำครับ ลายละแนวครับพี่น้องมื้อนี้ จำจุพร้อมครับพี่น้องก้อยพร้อมแล้วก็สวางูสิงแล้วก็แกงปลาข้อใหญ่ครับมื้อนี้ ลายละแนวครับพี่น้อง มา เอ็ดเถียงให้เถียงหน้าครับมื้อนี้เอ็ดละว่านครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านกุดว่าครับยังละว่าน ยังได้การลงแขกอยู่ครับ ลงแขกชวนเพื่อนชวนฝูงมา ตั้งเถียงนาน้อยครับพี่น้องวันนี้งูสลิงครับพี่น้อง งูสิง ต้มสัวงูสิงครับ ทีมงานอีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้องหากินมานครับวันนี้
ไปทาง
เดี๋ยวคุณตาป้อมเหมือนกำลังซี่ครับพี่น้องกำลังซี่สวาครับ
ปักไผ่ ปักเกิด ไม่
ไก่กระวนครับพี่น้องไก่กระวนกั้นกิน อบกินเมื่อลายโตก็ยังยั่งอยู่ครับพี่น้อง แล้วได้จัดอีดอกจากดอกครับพี่น้อง
โอ้ยเกลือแล้วกัน แน่กันวะ แน่นะเดี๋ยว รอหลายบาทไปมา
สงสัยละง่ายตาเลือกแล้วครับพี่น้องเหลือมบอกพี่มนน้ำเดียวแล้วครับ แต่เก้าจะกันได้เยอะเข้าเราเป็นเท่านั้นนะครับพี่น้อง ลั่งมากครับพี่น้อง หัวหน้าลิสามาแล้วครับพี่น้อง หัวหน้าเจินมาแล้วครับ
หัวหน้าแต้ว
หัวหน้าแต้วบ่แล้วเช้านี้เดี๋ยวก็มา โอ้คือแรงแท้โอ้คือแรงแท้วะโอ้โห
เย็นเย็น
ใจเย็นใจเย็นเย็น
เย็น
มีแต่ได้ยินว่าห้ามก่อน
ห้ามกันหน้าวันนี้ตัด
โอ้ยว่าเราไปคืนนี้ หนาว
อย่ามาหวานอย่ามาหวาน
วันนี้สวางูสิง สวางูสิงแล้วก็เมนูก้อยครับเมนูจำจุน้ำ
เดี๋ยวเด้อป่ะ
แล้วก็
เก็บยาง
แกงปลาข้อใหญ่เสื้อผักน้ำครับพี่น้องมื้อนี้
เสื้อน้ำกรด
มากินข้าวกับทีมงานอีสานบ้านกุดหว่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
บอกเพชร
กินข้าวน้ำทีมงานบ่าวดมลูกดกเด้อพี่น้องมื้อนี้
พวกส่วนใหญ่
สัวงูสิงครับพี่น้อง
เอาเพียบรอบเพลงจำเจียว
จำจุน้ำครับพี่น้อง
จำเจียวเพิ่งอยู่
รอบเช้านี่
กินเมื่อเลยตอนเช้า
รอบเช้านี่กินเนื้อกินงูสิงครับ รอบเที่ยงอาจจะเป็นเมนูไก่ครับพี่น้อง
อย่างทั้งปิงทั้ง
ไก่สิเข้าบุญเดือน3แล้ว โอ้หัวหน้านิสาก็มาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเขาเนี่ยหัวหน้านิสา สวัสดีครับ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  หัวหน้านิสาครับทีมงานอีสานบ้านกุดว่า
ใส่ฝน
แซ่บอยู่ไว้
โอ้มันนี่เอ็ดบังไฟก็ได้หลายล้านอยู่ได้มันหลายล้าน
ทีมงานบั้งไฟบ้านกุดว่าครับมาลงแขก
20 ล้านเลย
ตั้งเถียงนา น้อยของหัวหน้าญาติครับพี่น้องวันนี้ ครับสวัสดีครับ เจ้าภาพครับเจ้าภาพ เจ้าภาพเปิ้นครับนั่น เจ้าภาพเจ้าภาพครับพี่น้อง
มันได้แต่เสา
สีน้อยกำลังสวาครับพี่น้องกำลังสวางูสิงครับพี่น้อง
ค่อยห้องเจ้าเสือว่าแต่ทิ้วมันเอาเสื้อแงนมากคือเอาเนี่ย เนี่ยไปท่านตุ้มจูกี้
พักเงี้ยวพักไผ่พักหมอหรืออะไร
นี่หอมค่อย
นายแมวก็กำลังซอยเนื้อครับพี่น้อง
ตุ้มจูกี้จูเงี้ยว
ซอยเนื้อ
ก็ความมาเนี่ยเข้าแล้วเฮา
โอ้ยซื้อไปเลยนี่มัน
หัวหน้าสวัสดิ์กำลังยึดกอยแล้วครับพี่น้องเสิร์ฟแจวเสิร์ฟเหลือเรียบร้อยครับบานนี้ก็ปรุงแล้วครับพี่น้องปรุงแล้วก็ย่ำครับต่อไปก็ รู้สึกว่าจะหิวแล้วครับพี่น้อง <laughs> หิวแล้วครับมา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 กินข้าวนำทีมงานอีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้อง
ถ้วย
กินน้ำเดียวเด้อ
ขาดแซ่บ
นี่แหละมองขึ้นมา
สวางูสิงครับพี่น้องนี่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 
มันใหญ่เลยค่ะ
กินไปเลยมัน
งูสิงครับ
ใหญ่มีมา
มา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 
สวัสดีครับ
สั้นมานั่งระบักคือมีต่อ
เมนูก้อยครับพี่น้องก้อยก็ได้จำจุก็ได้ครับพี่น้อง
ตัก
อีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้อง ตกปิวหกตกว่างกินครับพี่น้อง คือหาแต่แนวกินครับมื้อนี้
หอมเลย
ก็เลยละกา
ผักก็ไม่ต้องล้างปลอดสาร
หอมไม่ถึงมันจะได้เสื้อหอมอยู่เนาะ
เลยปลอดขี้ดิน
เดือดเนาะเลยไปเที่ยว
เป็นเลย
คมแท้ต้องใส่เสื้อบี
ครับปลากระเดาฮอบบี้ครับพี่น้อง คักๆเลย
มันกระโดดกระลอยอยู่
ประมาณ
รับไป
มากินข้าวนำทีมงานอีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆเด้อครับเด้อ เบิ่งจนจบคลิปเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งจนจบคลิปครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานบ่าวดมลูกดกนะครับอีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้องครับ เริ่มไปรูปไปล้างแล้วครับพี่น้องตั้งเสาแล้วครับ ตั้งเสาแล้วครับพี่น้อง ถมค้ำไว้ครับค้ำเป็นดังยะไว้ครับพี่น้องแล้วก็ พื้นเท่งครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ กลับไปรูปไปล้างแล้วครับกับค้ำพอดีครับมื้อนี้กะ ซอยงานหมู่งานพวก
นี่พลาดแล้วสางนี่
กะถือว่าผ่านครับที่แรกขึ้นไว้แล้วไม่ได้ยกเสาไปแล้วครับมื้อนี้แต่ว่ากะ
ขึ้นว่าได้ตี
กาย 50% แล้วครับพี่น้อง
เราได้มุ่งอยู่ได้พี่น้องได้ขึ้นว่าเราได้มุ่งอยู่ครับ
เราได้มุ่งครับมุ่งอยู่มุ่งอยู่ครับมุ่งอยู่
ครับมุ่งแน่ๆละ
มุ่งครับ
แต่หาจักย่ำได้ได้ครับ
ครับแล้วครับมื้อนี้ครับแล้วมื้ออื่นก็ได้มุ่งครับมื้ออื่นก็ได้มุ่ง
มุ่งแท้ๆครับ
สร้างสรรค์ไทยมาแล้วครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้กะขอได้รับความขอบคุณจากกับผมบ่าวดมลูกดกครับทีมงานอีสานบ้านกุดว่าครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาผมจ้ะ
สวัสดีครับ
ครับผม เป็นตัวดีบ่อยเด้อ